เต็นท์เสาลม 8.0 จากแบรนด์ Hammer Camping ที่แถม tarp หน้าเต็นท์ขนาดใหญ่มาให้แบบนี้เลย น้ำหนักเต็นท์เพียง 29 กิโลกรัมเท่านั้น ไม่หนักเท่าไหร่ ไปดูวิธีการกางกันว่ากางง่ายแค่ไหน ปลดเชือกแล้วก็คีบเต็นท์ออกมา ลักษณะการกางให้กางเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สูบลมเข้าเต็นท์ได้เลย ตัวเต็นท์จะแถมสูบมือมาให้นะ ส่วนใครที่ขี้เกียจก็หาซื้อปั๊มไฟฟ้ามาใช้จบ ให้สังเกตว่าวาล์วลมอยู่ตรงไหนนั่นคือด้านหลังของเต็นท์ก็เลือกหัวขนาดที่ต้องการเสียบเข้าไปแล้วก็เติมลมเข้าได้เลย ถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้าแรงดันอยู่ที่ 5 psi และจากนั้นก็แค่รอให้ลมเข้าเต็นท์อยากชิลก็หา cot มานอนรอก็ชิวๆเลย ช่วงที่ลมเข้าได้ครึ่งแล้วก็ช่วยจับเสาประคองตัวเต็นท์ขึ้นหน่อย ไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้วก็ไล่ตอกสมอทั้งหมดได้เลย ว่าใครจะตอกสมอก่อนเป่าลมก็ได้ เต็นท์ขนาดกว้าง3เมตร20 ยาว2เมตร50 สูง2เมตร20 เซนวัสดุเป็นผ้าฝ้าย 210 แกรม ประตูเข้าออก 2 ทางมุ้งระบายอากาศรอบด้านที่กาง tarp หน้าเต็นท์ที่เขาแถมให้มากัน ให้สังเกตโลโก้ Hammer จะอยู่ขวา ก็นำตัวซิปไปต่อเข้าตัวเต็นท์แล้วก็รูดขึ้นได้เลย ค่อยรูดไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันจะกินตัวผ้าเต็นท์รูดให้ไปบรรจบอีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีการขึ้นเสา tarp ให้ขึ้นเสากลางก่อน จะแถมเสายืดหดให้ทั้งหมด 3 ต้นเชือกตอกสมอล้างไว้ก่อนเสาหนึ่งแล้วก็ไปไล่ขึ้นเสาข้างสองฝั่งได้เลย เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อย่างสวยฝั่งหนึ่งด้านล่างจะยึดกับพื้นก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งจะเปิดให้ลม flow เข้าแบบนี้ก็ได้ มาดูภายในกัน ตัวพื้นเป็นผ้า PVC 500 แกรมอย่างหนาภายในกว้างโปร่งโล่งสบาย ยักษ์สูง 192 เซนยืนได้แบบโล่งๆเลย นึกว่ายกบ้านมาอีกหลังหนึ่งสวยมากสำหรับคนขี้ร้อนก็มีท่อแอร์มาให้ด้วย 2 รูแบบนี้เลย กระเป๋าใส่ของข้างใน และชอบสุดคือตรงนี้ที่ใส่รองเท้า เวลาจัดอะไรเสร็จก็จะสวยแบบฟินๆแบบนี้เลย นี่แหละข้อดีของเต็นท์ลม จัดแล้วออกมาได้สวยมาก ใส่เตียง6 ฟุตยังเหลือพื้นที่นอน 2 คนได้แบบสบายๆ 4-5 คนก็แบบเหลือๆ ก็ตัวเต็นท์รับประกันให้ถึง 3 ปีเลยนะ สนใจทัก Hammer Camping ไปได้เลย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด save กดแชร์ติดตามให้กันด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย